ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey Isuzu Mu เซเว่น นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ดี ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถนะครับในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกนะครับ จะมีเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ เดินเข้ามาใกล้ในระยะนะครับ ประตูก็จะปลดล็อกให้นะครับ ฟังก์ชัน พี เค อี จะไม่มีเสียงนะครับ มีแค่สัญญาณไฟนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งที่รีโมทจะมีเสียงล็อกและคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ ฟังก์ชันรีโมทสตาร์ทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ พร้อมสัญญาณไฟนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ ครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ทดสอบฟังก์ชันกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ เหยียบเบรก เหยียบเบรกค้างไว้ครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ กรณีลืมปิดประตูหรือปิดประตูไม่สนิทครับ จะมีเสียงเตือนสามครั้งนะครับ นี่เราจะเอารีโมทวางไว้ด้านนอกรถนะครับ เดินกลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าไฟที่ปุ่มจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะไม่สตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ครับ ระบบจะไม่สามารถสตาร์ทได้ถ้าไม่มีรีโมทนะครับ เอารีโมทกลับมาที่รถนะครับ หลังจากที่รีโมทเข้าสู่ระยะสัญญาณนะครับ ระบบก็จะเปิดตัวนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ